ให้ญาให้ลุงถามนี่ลูก
โอ้ย่า
ข้าให้ญาก็ได้ อีหลาเพราะนั้นได้เศร้าอกหักอีหลีบ่
บอค่ะหนูคิดหอดเขา
โอ้ย ประกอบที่สามมาจากบาทซะดอก
เบ้าหยอกนะคะหนูไม่มีนะคะ
เอออีหลาเว่าเรียนเห็นบ่
บ่แม่นจะคิดว่าจะมาคิดฮอดผู้ใดแหมจะคิดฮอดผู้ใดเป็นจินตนาการ
เพื่อน
เออเพื่อน
ค่ะเขาย้ายหนี
อ้าว อยู่อุบลแม่นบ่ลูก
ใช่ค่ะ
อื
เออ
เอ๊ะ
ม
ป่านนี้
พ่ออย่ามาเฉลยนะ
อ้า
เอ้ย
โอ้ยเนาะเฮ้อ
อุ้ยเนาะ
จะสิกะว่าไปเว้ย
ไม่หยังอีกซองเบื้องหยัง
เจ้าคือผู้หญิงคนแรกที่ให้กำลังใจ อยู่
ถูกคีไหมคะอาย
ขันบ่ม
ไม่ถูกีค่ะ สูงกว่านี้ เจ้าคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่
พี่น้อง
เอาละลูกเอาละ
บ่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังคือได้มาเป็นพ่อกับลูกกัน มันคือกันมองนี่แหละ
เอาพอจะลองทอนหูไห้อีหลาเฮ็ดอีหลาเล่นอารมณ์ตามที่พอลองเด้อ
ค่ะ
ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอาย สงเงาเพียงใดแต่บ่มีใครเออเดี๋ยวแล้วได้ใจน้องนาง นับแต่ว่า
นับแต่วันที่จากไอ้มา
เอาเอาเศร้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 าทั้งพ่อทั้งลูกขอขออนุญาตต่อเศร้านี่แหละก็
แสบแก้วหู
พา พาพอไปแต่งตัวสลูกไป
อีหลา เอาสิซะอีพ่อจิปิดวงดอกปีหนา พ่อจิพาไปอยู่น้ำมัน
หนูจะไปอยู่กับป้าใหม่
บอปีนาพ่อจิ
ตลก
ปิดวงพ่อจิพาไปสมัครน้ำอันปูหม่ำโชว์
ไม่เอาค่ะ
ทำไมลูก
อยากไปสมัครกับกันนันแพร
โอ้ปาดอนาคตไก่เนาะลูกเอ้ยก็สมัครจอสมัครกัน
โอ้ยป้าลูกพ่อบ่ยุบดอกลูกพ่อบ่เล่นซื่อๆอย่ากำนันแพทย์น่ะเป็นตัวอย่างที่บ่ดีเลยลูก
อาอายขา
หนูไปสมัครกับย่าไฟย่าจงอางก็ได้ค่ะ
เอออันนั้นตัวอย่างที่ดี
เอาพาพอไปแต่งตัวลูกไปแต่งตัวออกมาช่วงมิวสิคล
โอ้จะเป็นยังดอกไม่แง่อันนี้ก็ได้
เอา กสิมาลองเพลงมาถือขี้ใส่กันอยู่นี่ได้จะได้กันยังว่าสิเปิดศิลปินรับเชิญ
โอ้ย จากผู้ใดเขาลองมาถือขี้หัน
ฮะ
ต้องห่างกันไกลหมดทั้งดวงใจน้องอยู่กับอ
ว่าถือที่สุด
เออเอาไป
าย สิเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนาง นับแต่วันที่จากอายมาฝากต่อฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง
แหงว่าถือก เดี๋ยวพ่อ
นั่น ว่าแล้วไงดอกมันเอาเอาลูก
ธรรมะสวัสดีครับคุณครู
ไซโยนาระ
เก็บตกจบแล้วค่ะ